สาหัสสาหัสอ้าววันนี้ก่อนไปข่าวการเมืองช่วงเข้ารายการก็ได้คุยกับคุณบุญยอดนะครับก็บอกว่า
อ่า
ก็เล่าให้คุณบุญยอดฟังว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่เจนีวานะครับเป็นการประชุมของอนุสัญญาออตตาวา
ครับที่ว่าด้วยกัน ไม่ให้ใช้ทุ่นระเบิดสังหารนะครับผิดสิทธิมนุษยชน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ผิดอะไรต่างๆครับ
ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5วันนี้ครับวันสุดท้าย แล้วไฮไลท์ท่านผู้ชมอยู่วันนี้นะครับ เข้าใจว่าวันนี้น่าจะมีการลงมติ ตามที่ทางรัฐมนตรีศรีศักดิ์วงเกตแก้วนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยท่านก็ไปขับเคลื่อนไปผลักดันตลอดช่วงที่ผ่านมาผมก็คุยกับเพื่อนๆตลอดนะครับตั้งแต่เราทหารไทยเนี่ยครับเหยียบทุ่นระเบิดนะครับขาแรกเนี่ยตั้งแต่ช่วงของเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับแล้วก็จากวันนั้นจนวันนี้ครั้งสุดท้ายรู้สึกจะ10 พฤศจิกายนที่ตอนนั้นมีการ ดำเนินการตาม Joint Declaration นะครับที่จะเดินหน้าในการลด การเป็นปรปักษ์ต่อกันรวมถึงการ <coughs> ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนนะครับวันที่10ทหารไทยก็ไปเหยียบกับระเบิดที่ห้วยตามาเลียบนเขาพระวิหารนะครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของตัวปราสาท จากเหตุการณ์ตรงนั้นครับ ก็ทำให้รัฐบาลไทยเนี่ยสั่งยุติในเรื่องของการเดินหน้าตามแถลงการร่วมนะครับแล้วก็ตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ข่าวนะครับว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยครับเขาเตรียมการมาตลอด ตั้งแต่เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด PMN2 นะครับที่มีในพื้นที่ชายแดนแล้วเป็นทุ่นระเบิดที่รัสเซียเนี่ยเขาส่งให้เป็นความช่วยเหลือด้านการทหารให้กับทางกัมพูชาตลอดตั้งแต่ช่วงสมัยก่อนที่จะมีการทำลายทุ่นระเบิดตามข้อตกลงในอนุสัญญาออตตาวานะครับ
ครับคิวดูข่าวที่ส่ง
ที่จะต้อง ประเทศภาคีเนี่ยจะต้องทำลายทุ่นระเบิดทั้งหมดแต่ว่ากัมพูชาเขายังเก็บไว้ แล้วก็เอามาใช้ในปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนนะครับมือซ้ายที่ท่านทูตมาเลเซียนะครับทูตทหารมาเลเซียผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำไทยเนี่ยถือไว้ก็คือ PMN2 ครับ ผู้ช่วยทูตท่านนี้ก็เป็น observer ครับ เป็นผู้สังเกตการชั่วคราวนะครับในส่วนของอาเซียนแล้วก็ไปร่วมสังเกตการด้วยในภารกิจที่ทหารไทยเนี่ยครับเก็บกู้ทุ่นระเบิด เราเก็บกู้ได้นี่เป็นร้อยเลยนะครับทุ่นระเบิดลักษณะนี้นะครับในพื้นที่แนวชายแดนโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคอีสานนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกันตั้งแต่ที่ช่องบกปราสาทตาควายตาเมืองทมนะครับภูมะเขือช่องอานม้าก็เป็นพื้นที่ที่กัมพูชานี่เขาก็จะใช้ทุ่นระเบิดลักษณะนี้ครับ วางดักทำร้ายทหารไทยเราก็เก็บข้อมูลครับเก็บภาพเก็บรายละเอียดทั้งหมดถือว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราไปใช้ในการประชุมอนุสัญญาออตตาวานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยครับวันนี้เป็นการประชุมวันสุดท้ายครับ แล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปดูข่าวในพนมเปญโพสต์นะครับ พนมเปญโพสต์นี่ ก็เป็นภาพข่าวที่ทาง ทูตของกัมพูชาครับประจำ UN นะครับ ตอบโต้ครับ ออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาเนี่ยครับเป็นภาพในพนมเปญโพสต์
ครับ
แล้วก็ตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ฝ่ายไทยบอกว่ากัมพูชานั้นเอา PMN2 มาวางใหม่ในพื้นที่ชายแดน ท่านทูตดารานะครับท่านเนี่ยครับ ปฏิเสธบอกว่าเนี่ย มัน unfounded ก็คือ เป็นเรื่องเท็จไม่มีมูลความจริงเป็นการกล่าวหาฝ่ายเดียวของฝ่ายไทยนะครับนอกจากนี้ ยังพูดในที่ประชุมด้วยว่า ทางการไทยเนี่ยไม่ยอมให้ผู้เชี่ยวชาญอิสระนะครับเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิด เหตุการณ์ขึ้นนะครับก็เลยทำให้หลักพยานหลักฐานที่ทางฝั่งไทยได้มาเนี่ยครับขาดความน่าเชื่อถืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ทูตดารานะครับชี้แจงในที่ประชุมวันนี้ แล้วยังเตือน อันนี้เป็นการประชุมอนุสัญญาออตตาวานะครับแล้วยังแสดงความวิตกแล้วก็เตือนด้วยครับว่าถ้ามีการดำเนินการนะครับตามที่ฝ่ายไทยเรียกร้องก็คือให้มีการตั้งคณะกรรมการ สรรหาข้อเท็จจริงนะครับก็คือ Fact Finding Committee เนี่ยครับเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าจริงๆแล้วมันมีอย่างที่ทางไทยกล่าวหาไหมเรื่องของการวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนท่านทูตดาราก็บอกว่าเนี่ยถือว่าเป็นการหวังผลทางการเมืองนะครับและเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีที่มาที่ไป แล้วถ้าเกิดฝ่ายไทยเนี่ยนะครับ เสนอในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วที่ประชุมเห็นตามด้วยเนี่ยครับมันก็จะส่งผลกระทบในเรื่องของความน่าเชื่อถือในกระทบในเรื่องของเอกภาพในส่วนของประเทศภาคีในอนุสัญญาออตตาวานะครับวันนี้ก็คงต้องรอครับว่าวันนี้ผลการประชุมยังเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็มีการชี้แจงในเรื่องนี้โดยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศครับท่านศรีศักดิ์วงเกตแก้วเนี่ย ได้หารือกับนางสาวแคโรลีนเมลานีลีกัมเบลนะครับก็เป็นหัวหน้าสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งสหประชาชาตินะครับท่านนี้นะครับในภาพ UNODA ครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมีการชี้แจงกันแล้วก็ทางท่านทูตศรีศักดิ์ครับย้ำเลยครับว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และหลักฐานเชิงประจักษ์ เกี่ยวกับการละเมิดพันธกรณีนะครับของอนุสัญญาออตตาวาอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยฝ่ายกัมพูชาครับแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือมีทหารไทย7นายนะครับที่เหยียบกับระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ไปวาง ไว้ในพื้นที่ชายแดนนะครับทำให้ทหารไทยนี่ทุพพลภาพแล้วท่านศรีศักดิ์ก็ยังชี้แจงด้วยครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เพียงเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทย หากยังสะท้อนให้เห็นถึงการเพิกเฉยต่อพันธกรณีของกัมพูชาภายใต้อนุสัญญาที่กัมพูชาเป็นรัฐภาคี ถือเป็นการบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของอนุสัญญาโดยตรงนะครับ นอกจากนี้รัฐมนตรียังย้ำว่าเป้าหมายของไทย คือผลักดันให้กัมพูชาเนี่ยกลับมาปฏิบัติตามอนุสัญญาอย่างครบถ้วน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มเติมต่อประชาชนทั้งสองฝ่าย และหวังว่าสำนักงานจะช่วยเกิดการตระหนักถึงความร้ายแรงของการใช้ทุ่นระเบิดดังกล่าวนะครับซึ่งจำเป็นต่อความน่าเชื่อถือของการดำเนินงาน ของ UNODA นะครับก็คือสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งสหประชาชาติครับคุณบุญยอด
ครับ อืมครับ นะครับท่านผู้ชมของเราบอกว่าขอส่งกำลังใจนะครับให้กับท่านศรีหศักดิ์นะครับและทีมงานด้วยนะครับทำงานเพื่อประเทศไทยให้สำเร็จลุล่วงได้ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นนะครับเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ยินตลอดนะครับผมก็รายงานกับท่านผู้ชมตลอดว่าเนี่ยเขาก็เก็บหลักฐานพยานหลักฐานในเรื่องนี้ไว้ แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณบุญยอดจำได้ไหมพี่กนกพลโทกนกเนตาคาเวสนะ
ครับนะ
อดีตรองแม่ทัพภาค 2ท่านยังตั้งข้อสังเกตนะ ท่านยังบอกว่าพี่ ตรวจสอบเรื่องนี้ ควรจะต้องประสานกับกองทัพรัสเซียเขา
ครับเพื่อที่จะดูว่าไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยมาตอนไหนล็อตไหนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันมี serial number ของมันอยู่นะครับอาวุธทุกชนิดเนี่ยครับมันมีหมายเลขกำกับ
ครับ ครับ
แล้ว PMN2 เนี่ยมันมาจากรัสเซียชัดเจนรัสเซียเนี่ยเขาให้การช่วยเหลือสนับสนุนมาแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากที่พลโทกนกท่านตั้งข้อสังเกตในประเด็นนี้ มันมีการตรวจสอบไหมมีการประสานไปที่ สถานทูตรัสเซียหรือรัฐบาลรัสเซียขอความชัดเจนในเรื่องนี้ไหมเพราะถ้าไม่ทำนะครับโอ้โหผมว่า
ครับ
คือใช้ไม่ได้เลยอะเพราะว่าข้อสังเกตของพลโทกนกเนี่ยครับฟังดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นการยืนยันเลยเพราะระเบิด
ครับ
PMN2 เนี่ยครับทุ่นระเบิดเนี่ยผลิตโดยรัสเซีย แล้ว กัมพูชาเนี่ยครับได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียเนี่ยมายาวนานมาก เชื่อกันว่าทุกวันนี้กัมพูชาก็ยังเก็บระเบิดพวกนี้ไว้
ครับ
แล้วเอามาวางนะครับมันเป็นระเบิดเก่าแต่ว่าเอามาวางใหม่ ในพื้นที่ตลอดแนวชายแดน
ครับ
ซึ่งท่านทูตดาราของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่มีการวางอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็อ้างว่าไทยวางเอง
แล้วก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาดูกันว่าถ้าไอ้สิ่งที่เราเก็บได้มาเนี่ยของคุณคุณได้รับจากรัสเซียหรือเปล่าถูกไหมพิสูจน์กันด้วยหลักฐานจริงจัง
ใช่
serial number อะไรอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นของคุณคุณต้องยอมรับได้แล้วล่ะนะ
ใช่ใช่ คือถ้ารัสเซียยืนยันมานะว่า serial number นี้ให้กัมพูชาจริงปีนี้จบข่าวเลยครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า PMN2 ที่เก็บกู้ได้เนี่ยเป็นร้อยกว่าลูกเนี่ยครับมันมีหมายเลขพวกนี้อยู่ทั้งหมด
ครับ ที่ยังไม่ที่เก็บมาได้ยังไม่ระเบิดทั้งที่ระเบิดแล้วก็อาจจะมีเศษซากต่างๆที่จะมาพิสูจน์กันต่อได้ด้วยนะฮะ
ผมจะ ใช่ใช่ ครับ เพราะระเบิดลักษณะนี้ รัสเซียประเทศเดียวแล้วเราเนี่ยครับเราเป็นภาคีของอนุสัญญาที่ว่านะครับเราทำลายทุ่นระเบิดทุกชนิดทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่ปี 62 นะครับเพราะว่าภายใต้อนุสัญญาออตตาวาเนี่ยประเทศภาคีจะต้องไม่ใช้ทุ่นระเบิดในปฏิบัติการทางการทหาร แล้วกัมพูชาเนี่ยมาใช้กับทหารไทย แล้วมันก็เล่ห์เหลี่ยมนะครับไม่เคยยอมรับบอกว่าเนี่ยเป็นทุ่นที่ ตกค้างมาตั้งแต่สมัยสงครามกับเขมรแดงแต่ว่าจุดที่เขามาวางเนี่ยเป็นจุดที่ทหารไทยลาดตระเวนไง
อืม ครับ
คืออันนี้มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรอดูนะครับว่าที่ประชุมใหญ่ของอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยเขาจะมีมติในเรื่องนี้อย่างไรนะครับกัมพูชาเขาก็โวยวายเลยครับว่าเนี่ยถ้าไปรับตามข้อเสนอของฝ่ายไทยเนี่ยก็จะทำให้
อันนี้ชัดเลยนะครับ
องค์กรที่ว่าเนี่ยครับขาดความน่าเชื่อถือในเรื่องนี้นะครับซึ่งทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังจากที่มี อนุสัญญาออตตาวานะครับ
ครับ
ที่จะมีการตั้งคณะกรรมการ Fact Finding Committee เนี่ยครับ
อืม
เพื่อมาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่ามันมีอย่างที่ทั้งไทยกล่าวหาหรือไม่เรื่องใหญ่
ถ้าสำเร็จนี่ถือว่าเป็นจังหวะก้าวที่สำคัญมากของไทยนะครับที่ใช้อนุสัญญาออตตาวาเป็นทางออกเป็นทางที่จะต้องมาจัดการดูแลเรื่องนี้นะครับแต่คุณชนลี่ถามว่ามันจะได้ผลเหรอคะประเทศสมาชิกของออตตาวาเนี่ยถือหางเขมรตั้งหลายประเทศ
ใช่ใช่ครับ ก็ต้องรอครับต้องรอว่าเขาจะโหวต
พี่ว่าไง ครับ
ในเรื่องนี้อย่างไรนะครับแล้วระหว่างประชุมเนี่ยผมก็เห็นกัมพูชาเขานะเขาก็ไปพูดไม่ได้พูดถึงเรื่องของทุ่นระเบิด
อืม ฮะ
แต่ไปพูดถึงเหตุการณ์ที่ไทยเนี่ยครับไปใช้ cluster bomb นะครับอ้างว่าเราเนี่ยไปทิ้งระเบิดแล้วมันเป็นระเบิดพวงมีหลายลูกมันก็ทำให้คนกัมพูชาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เวทีตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของทุ่นระเบิด สังหารบุคคล
อืม
เป็นหลักเลยครับแต่ว่านี่ก็คือชั้นเชิงของทาง
แต่ภาพในโรงพยาบาลยังเห็นยิ้มอยู่เลยนะใช่ไหม
กัมพูชา
อย่างคนเจ็บของคุณเนี่ยใช่ไหม ยังมียิ้มบ้างยังมีอะไรสายเสยอะไรมีไม่ติดไม่อะไรไม่ถูกต้องอะถูกจับผิดตั้งเยอะแยะใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่กัมพูชาเขาก็ไปร้อง
ฮะ
เวทีระหว่างประเทศครับว่าทหารไทยเนี่ย ยิงใส่เข้าไปทำให้มีตายคนหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้ก็แบบก็ไม่รู้กัมพูชานี่เขาก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยครับก็ต้องรอติดตามนะครับ ผลการประชุมเนี่ยจะเป็นอย่างที่ทั้งไทยได้ร้องขอไปไหมซึ่งงานนี้ก็ต้อง
อืม ครับ
ให้กำลังใจท่านศรีศักดิ์นะ
ครับ
อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็นายกอนุทินเนี่ย
ครับ
คือเลือกมาในภารกิจกระทรวงการต่างประเทศนี่ถือว่าสุดยอดเลยเพราะประสบการณ์ท่าน
ครับและทีมกระทรวงต่างประเทศทั้งหมดด้วยนะฮะก็คงต้องทำงานกันหนักแล้วก็ดูจังหวะเวลาการให้เหตุผลที่ชัดเจนนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับว่าวันนี้ผลการประชุมในเรื่องนี้จะอย่างไรครับ
เอาละครับ อันนี้ดีครับ ครับ